คุณผู้ชมครับเรื่องของปตท.ที่ถูกมองว่าเรื่องของผลกำไรแสนล้านบาทถูกโจมตีในเรื่องนี้ตอนนี้ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.ออกมาแถลงชี้แจงเกี่ยวกับการที่ปตท.เนี่ยถูกโจมตีเรื่องนี้ในสื่อโซเชียลมีเดียในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมายืนยันนะครับว่าไทยเนี่ยไม่ได้มีพลังงานมหาศาลและการปฏิรูปโครงสร้างราคาพลังงานของคสช.จึงไม่ควรเริ่มจากข้อมูลที่เป็นเท็จติดตามทั้งหมดได้จากรายงานครับ
แก๊สในอ่าวเนี่ยที่ใช้อีกเจ็ดปีเนี่ยเป็นของทุกคนนะครับหกสิบเจ็ดล้านคนแล้วไม่ใช่ทุกคนในปัจจุบันนะครับลูกหลานเราบางคนยังอยู่ในท้องบางคนเกิดมาแล้วอายุไม่กี่ขวบบางคนก็โตๆหน่อยเรียนมหาลัยพวกนี้อีกหน่อยพวกเราตายไปเขาต้องเป็นคนรับที่เหลือต่อคำถามคือเราจะใช้ไอ้ไอ้ไอ้เจ็ดปีที่เหลือเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อเราเองให้หมดหมดไปหรือว่าเราจะเก็บให้เขา นะฮะฉะนั้นสำคัญมากตรงที่เราต้องไม่หลอกตัวเองนะครับว่าเรามีพลังงานเหลือเฟือที่จะใช้อ่ะ ถ้าเราเริ่มด้วยสมมติฐานที่ผิดนะครับว่ามันมีประเทศไทยมีพลังงานอะไรมากมายเนี่ยผมไม่ต้องดูรูปนี้เลย ใช้ยังไงก็ไม่หมดงั้นเรามาอีลุยฉุยแฉกเรามาใช้กันให้หมดไปลูกหลานเราก็ยังมีใช้ แต่ถ้าสมมติฐานนั้นไม่จริงอ่ะเรากำลังทำบาปอย่างใหญ่หลวงนะครับนะฮะว่าแล้วต่อไปแล้วเราจะเอาอะไรใช้กันไปนะฮะ พูดถึง
ซี อี โอ ปตท.ย้ำว่าก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยเหลือใช้เพียง เจ็ด ปี และข้อมูลที่ให้ผ่านโซเชียลมีเดียไม่เป็นความจริง
ที่ห่วงที่สุดก็คือว่าหลายๆประเด็นที่เราพูดกันตอนต้นเนี่ยเป็นเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องนะฮะเป็นข้อมูลที่ที่เป็นเท็จเนี่ยนะฮะ หลายๆเรื่องเนี่ยเราพูดถึงเรื่องที่เรื่องเดียวกันพูดสองครั้งคนคนเดียวกันพูดไม่เหมือนกันด้วยเนี่ยทีนี้เรากำลังจะทำเรื่องที่สำคัญมากของประเทศชาติคือเรื่องปฏิรูปพลังงานเนี่ยถ้าข้อมูลเริ่มต้นเนี่ยมันผิดนะฮะ ก็ห่วงนะครับว่าแล้วเราเราจะไปในทางไหน
ส่วนข้อเสนอที่ให้ยกเลิกกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง นายเพรินมองว่าควรรอให้ไทยมีคลังสำรองน้ำมันทางยุทธศาสตร์เสียก่อน เพื่อให้มีกลไกในการบริหารจัดการความเสี่ยงหากเกิดภาวะฉุกเฉิน แม้ว่าที่ผ่านมาการใช้เงินกองทุนเพื่อแทรกแซงราคาน้ำมันข้ามประเภทจะผิดวัตถุประสงค์
แต่ในขณะเดียวกันบอกเอาละถ้างั้นยกเลิก oil fund เนี่ย เอ่อก็ห่วงอยู่นะครับคือใช่ oil fund อาจจะเป็นเครื่องมือที่ไม่ดีหรือเครื่องมือที่ใช้ไม่ค่อยถูกวัตถุประสงค์นะแต่การไม่มีเครื่องมือเลยก็ ก็เป็นเรื่องที่ต้องคิดดีๆนะฮะเพราะขณะนี้เราไม่มีตัวตรงกลางนะฮะ Strategic Petroleum Reserve เนี่ยนะฮะคลังสำรองน้ำมันทางยุทธศาสตร์เรายังไม่มี
นอกจากนี้การโจมตีว่าปตท.ผูกขาดตลาดน้ำมันก็ไม่เป็นความจริง เพราะมีสัดส่วนการตลาดเพียงร้อยละสามสิบเก้า แต่กำไรของปตท.มาจากธุรกิจปิโตรเคมี ซึ่งนำเงินส่วนนี้มาใช้ในการลงทุนจัดหาพลังงานนอกประเทศ เพื่อให้คนไทยมีพลังงานใช้ไม่ต่ำกว่า สิบ ปี เช่นการไปลงทุนในโมซัมบิกที่ใช้เงินถึง หกหมื่น ล้านบาท ในการจัดหาก๊าซธรรมชาติ ห้า ล้านล้านลูกบาศก์ฟุต
เราซื้อแก๊สมา ห้า ที ซี เอฟ มันใช้เงินมันไปเท่าไหร่ หกหมื่นกว่าล้านนะนะ แล้วเงินใครเงินปตทเงินปตทเอามาจากไหนก็กำไรที่ได้แต่ละปีไงส่วนที่จ่ายปันผลไปแล้วก็เก็บเอาไว้อะสผเขาได้กำไรเขาจ่ายปันผลแล้วเขาก็เก็บเอาไว้เนี่ย นะฮะแล้วตรงเนี้ยมาซื้อแหล่งพลังงาน ถ้าบอกไม่กำไรเลยได้ไหมได้ครับแล้วใครจะไปซื้อถ้าปตทไม่ซื้อนะฮะเนื่องจากในประเทศไทยเราไม่มีคนอื่นซื้อคือไม่กระทรวงพลังงานก็ไม่ได้ตั้งงบประมาณซื้องั้น อาร์ พี เราก็จะไม่ถึงสิบ นะฮะ ถามว่าแล้วไม่ถึงสิบคอขาดบาดตายไหมก็ไม่บาดตายนะถ้ามีเงินก็ขอซื้อเขาแต่ในวันที่เกิดวิกฤตนะครับถ้าเราไม่ได้เป็นเจ้าของน้ำมันมีเงินก็ซื้อไม่ได้
นอกจากนี้ ซี อี โอ ปตท.ยังยืนยันว่าไม่ได้มีเงินเดือนสูงถึง สี่ล้านเจ็ดแสน บาทต่อเดือนตามที่มีการให้ข้อมูล
เรา เราผูกขาดหรือไม่
โดยสามารถตรวจสอบได้จากรายงานประจำปีของปตท.และเตรียมเดินสายชี้แจงข้อมูลผ่านสื่อมวลชนต่อไป
ก็จะทำให้เร็วที่ นี้พูดเนี่ยไม่ใช่ว่าหมายความว่าท่านไม่มีข้อมูลแต่ผมเป็นระบบเสรีนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
ใครค่าย